อุทิศการมั่นนะกระบดยอมต่อน้องอย่าดิ้นเถียงคนธรรม <Sý> ซึ่มทุกระทงจะยงไท่านไม่เคยหวันไหก็จริงแดที่ได้เรียงมาพระคุณท่นล้น And help Penso.